ภูมิภาคยามเช้าวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่จังหวัดชลบุรีนายคมสันเอกชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็นำโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนในถิ่นทุรกันดารนะครับได้รับการบริการอย่างทั่วถึงที่วัดเกาะลอยอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีโดยก็ได้นำหน่วยบริการเคลื่อนที่ของส่วนราชการต่างๆไปให้บริการกับประชาชนแบบเชิงรุกนะครับในพื้นที่ห่างไกลก็ได้พบปะเยี่ยมเยือนนะครับรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนและก็แก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนโดยการออกให้บริการประชาชนครั้งนี้นะครับก็มีการแจกพันธุ์ปลาแจกกล้าไม้ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าตรวจรักษาโรคตัดผมเสริมสวยแจกแว่นตาให้กับผู้สูงอายุนอกจากนี้นะครับทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มีการมอบทุนการศึกษาให้น้องๆยี่สิบทุนสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีนะครับมอบจักรยานให้กับน้องๆอีกสิบห้าคันพร้อมทั้งมอบถุงยังชีพด้วยนะครับ ก็เช่นเดียวกับที่จังหวัดตราดนะครับนายณรงค์ธีระจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็นำส่วนราชการออกหน่วยให้บริการประชาชนตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนบริเวณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีหมู่ที่สามอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดโดยมีส่วนราชการนะครับออกให้บริการถึงในพื้นที่เพื่อที่จะเป็นการช่วยลดรายจ่ายในการเดินทางเข้ารับบริการภาครัฐและแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับพร้อมทั้งเร่งเตรียมแผนงานบริหารจัดการน้ำแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับตอนนี้ก็ทั้งปัญหาน้ำฝนตกน้ำท่วมภัยแล้งยังมีอยู่นะครับก็ต้องแก้ไขกันต่อไปนะครับ ไปต่อกันนะครับที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างพลตรีพดุงยิ่งไพบูลย์สุขผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดทหารบกพิษณุโลกก็นำน้องๆนักศึกษาวิชาทหารศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์ชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่สามก็ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคมของโครงการกองทุนช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนผู้ยากไร้โดยปรับปรุงซ่อมแซมบ้านสร้างห้องน้ำใหม่ให้กับนางสาวสุพัชชาสุขกล้าน้องนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งนะครับชาวอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดีมีความประพฤติดีแต่นะครับยากไร้ขาดแคลนทุนทรัพย์พร้อมทั้งมอบเงินนะครับเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องสุพัชชาด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นนะครับที่จังหวัดสุโขทัย ไปต่อกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับนายพินิจเทียนทวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดงานสหกรณ์ไทยช่วยคนไทยลดค่าครองชีพซึ่งทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ร่วมกับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มอาชีพสังกัดสหกรณ์นะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจัดขึ้นกันที่บริเวณหน้าอำเภอจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็มีขึ้นไปจนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับก็เป็นการลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน ตามนโยบายของรัฐบาลกระจายสินค้าประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ต่างๆของกลุ่มสหกรณ์ไปสู่พี่น้องประชาชนในราคาที่ถือว่าเป็นธรรมนะครับโดยภายในงานนี้นะครับก็มีการจัดการแสดงและการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรทั้งในจังหวัดนครสวรรค์และต่างจังหวัดกว่าหนึ่งร้อยบูธนะครับก็นอกจากนี้ก็มีการแสดงดนตรีจากมณฑลฐานบกที่สามสิบเอ็ดค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วยนะครับก็ใครสนใจนะครับยังมีเวลานะครับจนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนนี้นะครับ ส่วนที่ตลาดร่มเขียวนะครับหน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานีนายอดุลจันทนปุ่มรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเปิดงานมหกรรมสินค้าแปรรูปข้าวอินทรีย์โครงการส่งเสริมการผลิตข้าวในรูปแบบอินทรีย์สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรนะครับก็ได้จัดทำโครงการนี้นะครับขึ้นเป็นการส่งเสริมการผลิตข้าวในรูปแบบอินทรีย์เพื่อแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวกล้องข้าวกล้องงอกข้าวหางนะครับโดยใช้เครื่องจักรขนาดเล็กที่สามารถทำเองได้ในระดับครัวเรือนและจัดทำนะครับบรรจุภัณฑ์ข้าวเป็นการยกระดับระบบการผลิตข้าวของเกษตรกรจากรูปแบบการเกษตรเคมีเปลี่ยนเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับเพิ่มมูลค่าสินค้าเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์การแปรรูปข้าวในรูปแบบอินทรีย์ซึ่งจะมีคุณค่าทางอาหารนะครับครบถ้วนด้วยส่วนประกอบของจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดนะครับซึ่งอุดมไปด้วยวิตามิน บี วิตามิน อี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับหรือว่ามะเร็งนั่นเองการจัดงานครั้งนี้นะครับก็มีวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตข้าวของจังหวัดอุดรธานีนำผลิตภัณฑ์แปรรูปข้าวมาจำหน่ายนะครับก็มีจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับวันสุดท้ายสิบแปดกันยายนนะครับ ไปกันที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างนะครับนายอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์บูรณาการร่วมกับทหารกองกำลังสุรนารีตำรวจป่าไม้วัดเขาศาลาและฝ่ายพลเรือนสนธิกำลังนะครับจัดชุดเฝ้าระวังเพิ่มความถี่ออกตรวจตราป้องกันผู้ลักลอบตัดไม้พยุงในช่วงหน้าฝนบริเวณเขตชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมร่วมมือกับโรงเรียนนะครับหลายแห่งนำน้องๆเด็กๆเยาวชนตลอดจนประชาชนในพื้นที่ร่วมกันปลูกป่านะครับเพื่อทดแทนและเพิ่มทรัพยากรป่าไม้ให้มากขึ้นปลูกจิตสำนึกให้เห็นคุณค่าของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับใครที่พบเห็นก็แจ้งเจ้าหน้าที่กันได้คนที่ตัดไม้ทำลายป่านะครับ ปิดท้ายวันนี้นะครับที่จังหวัดหนองคายนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองจังหวัดหนองคายนำอุปกรณ์เครื่องฉีดพ่นกำจัดลูกน้ำยุงลายทำการฉีดพ่นตามจุดสำคัญทั้งในท่อระบายน้ำพงหญ้าตามบ้านเรือนบริเวณชุมชนจอมมณีนะครับซึ่งเป็นชุมชนหนาแน่นเพื่อป้องกันและกำจัดลูกน้ำยุงลายสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคไข้เลือดออกนั่นเองหลังพบผู้ป่วยนะครับเป็นไข้เลือดออกในแปดอำเภอของจังหวัดหนองคายจำนวนสองร้อยหกสิบห้าคนซึ่งเป็นผู้ป่วยที่มีจำนวนสูงกว่าปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกันนี้พร้อมทั้งระดมเจ้าหน้าที่และประชาชนและท้องถิ่นนะครับเร่งรณรงค์เปลี่ยนน้ำในภาชนะปล่อยปลาหางนกยูงปรับปรุงสภาพแวดล้อมและกำจัดไข่ยุงลายตามโอ่งหรือภาชนะต่างๆนะครับตัดวงจรชีวิตยุงลายพาหะของโรคไข้เลือดออกนั่นเองช่วงนี้ฝนตกลงมานะครับทำให้น้ำขังไข่ของยุงลายตรงนี้ก็อาจจะออกมาได้นะครับเติบโตเจริญเติบโตมาได้ก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับสำหรับภูมิภาคยามเช้าวันนี้นะครับก็ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ